ปลัดมท.จับมือนายกแม่บ้านมท.นำภาคีเครือข่ายร่วมแถลงข่าวการส่งเสริมผ้าไทยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมุ่งมั่นน้อมนำพระดำริ Sustainable Fashion พัฒนาการผลิตผ้าไทยให้สอดรับกับบริบทของโลกสมัยใหม่และแนวโน้มโลกอนาคตเพื่อสร้างงานหัตถศิลป์หัตถกรรมไทยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่อาคารชาเลนเจอร์ สอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย และดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเป็นประธานการแถลงข่าวการส่งเสริมผ้าไทยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปาฐกถาพิเศษการส่งเสริมผ้าไทยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้นายพงษ์ภานุเศวตรุนประธานกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก อบก.นางประเสริฐสุขไพฑูรย์สิทธิชัยที่ปรึกษาอบก.นายธนันรัตน์ธนเศรษฐการ ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นผู้ร่วมแถลงข่าวโดยผู้บริหารส่วนราชการรัฐวิสาหกิจตลอดจนภาคีเครือข่ายร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่างานวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเป็นการพัฒนากิจกรรมด้านหนึ่งคือการพัฒนาการผลิตผ้าไทยให้สอดรับกับบริบทของโลกสมัยใหม่และแนวโน้มโลกในอนาคต ในปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญทั้งในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นโจทย์ที่ประชาคมโลกและประเทศไทยให้ความสำคัญและเป็นเรื่องที่ไม่ทำไม่ได้คนไทยทุกคน ต้องตั้งรับปรับตัวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อสถานการณ์สิ่งแวดล้อมลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อบรรลุเป้าหมายมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีคศสองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปีคศสองพันหกสิบห้าควบคู่การส่งเสริมวิถีการผลิตและการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันเป็นกลไกหนึ่งที่นำไปสู่การปฏิบัติให้สัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งการน้อมนำพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ได้พระราชทานแนวทางการใช้สีธรรมชาติในการย้อมผ้าไทย เป็นนัยสำคัญของการวางรากฐานให้กับวงการผ้าไทยระยะยาวของระบบเศรษฐกิจเพื่อทำให้การผลิตผ้าไทยก้าวสู่การตลาดที่ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมทั้งในและต่างประเทศอย่างยั่งยืน นายสุทธิพงศ์กล่าวว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนายทหารคนสนิทได้เป็นผู้นำร่วมกับมท.เปิดศักราชการรักษาโลกใบเดียวนี้ของเราซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของเพียงแค่สองกระทรวงเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของผู้บริโภคผ้าไทยทุกคนที่จะเป็นส่วนสำคัญทำให้เราสามารถประกาศความสำเร็จว่าการที่พวกเราสวมใส่ผ้าไทยจะได้แสดงตนเป็นพลเมืองดีของโลกที่ช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ และที่สำคัญที่สุดผ้าไทยได้ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับปัจจัยสี่ด้านเครื่องนุ่งห่มให้กับประเทศชาติของเรามท.มีภารกิจที่สำคัญในฐานะเป็นกระทรวงด้านความมั่นคงภายใน ขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งคำว่ากระทรวงความมั่นคงภายในมีนัยสำคัญที่จะต้องขับเคลื่อนผลักดันภารกิจของประเทศชาติ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระราชทานแก่ข้าราชบริพารเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ต่อเนื่องจากพระปฐมบรมราชโองการเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม หกสอง เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป โดยมีเป้าหมายที่สำคัญเพื่อทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข และพวกเราโชคดีที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการสืบสานรักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข